สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็มาถึงกุดเรือคำแล้วเนาะ ก็จะเข้าจำปาดงแล้วนะคะ จะถึงจำปาดงแล้วค่ะ
ครับวันนี้ก็เราอยู่นะครับ ในบ้าน จำปาดงอยู่นะครับ ก็จะไปเข้าจำปาดงเหนือ นะครับหลังจากนั้นก็จะเลี้ยวเข้าไปถนนสาย สี่ศูนย์หกแปด นะครับเข้าไปห้วยน้ำเที่ยงนะครับ นะครับก็จากจำปาดงเหนือไปประมาณ สองกิโลสี่ร้อยเมตรนะครับก็จะถึงนะครับตรงจุดนะครับซึ่ง จุดที่องค์ปู่จะประดิษฐานอยู่นะครับก็จะลงด้าน ขวามือนะครับขวามือนะครับ ครับขณะนี้ก็เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับสามสิบแปดนาที วันนี้วันที่สิบแปดนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ขณะนี้องค์ปู่ปริจิตรนะครับก็เดินทาง ผ่านนะครับ จำปาดงนะครับจำปาดง ผ่านกุดเรือคำผ่านจำปาดงแล้วก็จะ ผ่าน จำปาดงเหนือนะครับเข้าไปยัง ทางหลวงชนบท นะครับ สายสี่ศูนย์ หกแปดนะครับ คือจากจำปาดงเหนือไปห้วยน้ำเที่ยงนะครับ ระยะทาง ก็ประมาณ จากจำปาดงเหนือไปนะครับตรงจุดที่องค์ปู่จะประดิษฐานอยู่ก็ สองกิโลนะครับกับสี่ร้อยเมตรนะครับสองกิโลสี่ร้อยเมตรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่องหมวดปืนเดอร์นะครับก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ ที พี สกิน นะครับซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนนะครับแล้วก็ เซรั่มเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะครับ แล้วก็ครีมบำรุงผิวหน้านะครับ ที พี สกินนะครับสั่งซื้อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ นะครับศูนย์ เก้า สองนะครับ เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง ห้า นะครับ ช่วยลุงช่วยป้านะครับก็ซื้อ นะครับ ซี พี สกินนะครับดินแดนพุทธธรรม
ก็
นะครับจำปาดงเหนือนะครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
นะครับเราก็จะ ค่อยๆเข้าไปนะครับเพราะว่า
ก็มาถึงแล้วนะคะ
บรรทุกสูงนะครับบรรทุกสูง
นำขบวน ขบวนปู่ปาริจิตนะคะ ก็จะมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทั้งกำลังใจนะคะ แล้วก็หัวใจบวกๆทุกอันนะคะ ก็เลี้ยวเข้าแล้วนะคะ องค์ปู่เลี้ยวเข้าแล้ว
ไม่ฮอดแล้วตัวนี้ อืมข้างหน้า นี่นอกบ้าน อ่าครับขณะนี้ก็มาถึงนะครับจุดหมายนะครับที่ อ่านะครับทุ่งนานะครับ อ่าทุ่งนานะครับอ่ายูทูบเบอร์นะครับ อ่าชุมชนยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วขณะนี้นะครับ เอาช่องไหน โอ้ไฟฟ้ามาเลยได้
อันนี้เขาเอาแล้วของคอย
เอาก็ยากครับ
อืม
ผู้ใดเอา
จากแล้วนะเขาไปติดละ
โอ้ไฟมาหอดแล้วไฟฟ้า
ก็มาถึงแล้วนะคะ ชุมชนยูทูบเบอร์นะคะ
ครับเราก็เดินทางมาถึงที่หมายนะครับด้วยความปลอดภัยนะครับทั้ง องค์ปู่นะครับผู้และผู้ติดตามมาส่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้าติดตามนะครับติดตาม นะครับรับชมรับฟังนะครับช่อง หมวดฟืนเด้อนะครับ
เข้ามาแล้วนะคะ
แล้วไฟมาแล้วคือบ่เห็นสายไฟ นี่เสาไฟฟ้า
มาถึงแล้วค่ะ
นี่เสาไฟฟ้า ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามนะครับคลิปช่องหมวดฟืนเด้อด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่า คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ